Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan นั่งที่ร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านอาหารด้วย แน่นอนครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มาท่องเที่ยวในสวนปาล์มและที่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพิน ผมมาอยู่ที่รัญญาฟาร์ม วงเล็บว่าสุขด้วยนะฮะ ฟาร์มนี่คือเหมือนกับเป็นฟาร์ม ปลูกพืชปลูกผัก แต่มีความสุขอยู่ข้างหลังนะฮะ วันนี้ผมมาพบกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความสุขที่นี่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก็ผมสมเกียรติสินชาติชนะนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ เป็นเจ้าของกิจการของรัญญาฟาร์มสุขนะฮะ
ก่อนอื่นผมถามในฐานะคนทั่วไปนะพี่คิดยังไงเนี่ย
อ่า
มาอยู่ในป่าในเขาอย่างนี้ พี่คิดว่ามันจะมีคนมาเหรอฮะเนี่ย
ก็จริงๆคือ เราไปท่องเที่ยวหลากหลายสไตล์มานะ
ครับ ครับ
แล้วก็คือเราสรุปว่าเราชอบบรรยากาศอย่างนี้
อ่า
ก็เลยว่ามาสร้างร้านอย่างเงี้ยเพื่อมาตอบสนองคนที่ชอบแบบเดียวกัน
ครับ
ก็คือชอบบรรยากาศสีเขียวๆ
ครับ
ความร่มรื่นสงบร่มเย็นเงี้ยและอยู่ได้ยินเสียงน้ำเสียงนกเสียงไก่เสียงเงี้ยคือจะชอบบรรยากาศอย่างนี้
ครับ คือพี่ชอบอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
ก็เลยว่าเราก็มาสร้างนี้เลย
ใช่ครับ
จริง ๆ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสวน
สวนปาล์มดั้งเดิม
ปาล์ม
ก็จริงๆก็คือแค่ว่าจะสร้างบ้านเอาไว้สำหรับตอนเกษียณอายุ
ครับ
อีกสักพออายุ55นะเราได้มาอยู่ในสวน
อ่าฮะ <laughs>
แต่บังเอิญโควิดตัวเนี้ยนะมันพามา
ครับ โควิด
ก็เลยเราก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่เลย
อยู่นี่เลย
พออยู่นี่เลยปุ๊บเราก็เลยต้องเปลี่ยนแนว จากการที่แบบ ไปทำธุรกิจข้างนอกเราก็เลยต้องมาตั้งรับอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัย
ครับ อืม ครับ
ของครอบครัว
เราก็สามารถมีธุรกิจทำได้ด้วยแล้วก็ชีวิตก็มาเหมือน
ได้ด้วย slow life ในกักตัวอยู่ที่นี่ด้วย
กักตัว
<laughs> กักตัวที่นี่ด้วย
<laughs> อยู่ที่นี่ slow life ดีนะ
ใช่ครับ slow life แต่พอมาเริ่มมาอยู่ปุ๊บทีเนี้ยเราจากการที่เรามา คิดไปคิดมาเห็นคนรอบข้างในชุมชนเนี่ยเขามีฝีมือ
อ่า
มีศักยภาพในการทำท่องเที่ยวได้เพราะเราไปท่องเที่ยวมาทั่วประเทศ
อ๋อ ครับ
เราไปเห็นเขาแล้วตรงจุดของเรายิ่งจุดของเราเนี่ยเป็นจุดทางผ่าน
อืม
ที่จะไปเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวหลักๆของสุราษฎร์ได้คือเขาหน้านายป่าต้นน้ำเขื่อนเชี่ยวหลาน
ครับ ครับ
คลองน้ำใสวัดถ้ำสิงขรอะไรเงี้ยคือมันอยู่ละแวกนี้หมดเลย
ครับ อืม
เราก็เลยว่าถ้างั้นเราจะทำตรงนี้เป็นจุดพักนักเดินทางดีไหม
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าเรามาทำเป็นร้านกาแฟ ก็คือจริงๆเหมือนกับว่าเราไปเที่ยวมาหลายที่อะนะ
ครับ
ซึ่งเรามีประสบการณ์ท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบแต่ว่ารูปแบบแบบที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันยังไม่มีที่ไหนนะในประเทศไทย
ครับ
เหมือนกับแกลเลอรี่ในป่ายางเนี่ยซึ่งเราไปดูแต่แกลเลอรี่ในพิพิธภัณฑ์สถาน
ครับ
ไปดูตามห้างตามอะไรเงี้ยซึ่งตามธรรมชาติอย่างนี้มันจะไม่มี
อืม
แล้วก็การสัมผัสเรื่อง อาชาบำบัดหรือเรื่องการขี่ม้าอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรมันราคามันค่อนข้างสูงอ่ะ
ครับ
แล้วก็เราต้องการตรงนี้มาเพื่อให้ราคามันดึงให้มันลงมาต่ำเพื่อให้ เด็กๆเยาวชนสามารถสัมผัส กับตรงนี้ได้
อืม
ก็เลยกลายออกมาเป็นแพ็กเกจเนี่ยขี่ม้าจิบกาแฟ แลศิลป์ชมสวนชวนไหว้พระ
โอ้โห
ณบ้านบางเดือนเลย
ครบวงจร
ใช่คือลูกค้าจ่ายมาทีเดียวได้ครบเลย
ค่ะสวัสดีค่ะก็ชื่อนรัญญานะคะณตะกั่วทุ่งค่ะก็เป็นประธานของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวคนบ้านบางเดือนค่ะตรงนี้เราเองเนี่ยก็คือเป็นคนในท้องถิ่นอยู่แล้วเป็นคนเกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่
ครับ ที่นี่เปิดมา
ค่ะ ค่ะ
กี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
ก็ ก่อนโควิด2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ก็2 ปีกว่าๆนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
2 ปีกว่าๆนี่หลายคนก็โซซัดโซเซกันมากเลยทีเดียวนะฮะบางคนก็ไม่มีงานทำบางคนก็ต้องเริ่มชีวิตใหม่กันเลยทีเดียวที่นี่ก็ก่อร่างสร้างตัวมาในระยะเวลา2
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะใช่ ค่ะ
ปีกว่าๆนี้
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นยังไงฮะเรามาอยู่ในป่าเลยในสวน
พี่ม พี่มองว่าพี่โชคดีนะคะพี่โชคดีอยากให้ทุกคนมีความหวังและเชื่อว่าทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ
ครับ
แต่โอกาสที่เรามองคือสิ่งที่เรามีอะ
ครับ
เราจับต้องเขาให้ได้เข้าใจในสิ่งที่เรามีให้ได้และมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะมีอะไรอีกหลายๆอย่างได้ค่ะ
ครับ คราวนี้ พอเราเกิดตรงนี้ขึ้นมาแล้ว
อืม
อยู่ๆไปเชื่อมต่อกับที่อื่นๆได้ยังไงฮะให้มาเกิดไอ้
ไอ้นั่น
เนี่ยวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
วิสาหกิจคือเนื่องจากว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยจากที่คนเคยอยู่ที่นี่แล้วเราไม่ได้อยู่ที่นี่เป็น20ปี
ครับ ครับ
แล้วเราจะอยู่ Home Alone พี่ก็ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
อ่า
นะคะเอาตัวเอง
ครับ
เป็นหลักทีนี้ก็เผอิญว่าเห็นน้องเขาทำม้าแล้วเรามองว่าอ๋อเนี่ยน้องเขามีม้าก็ไปคุยกับเขาว่าเออมีม้าแล้วน้องเป็นยังไงก็ไปสอบถามเขาก่อน
อ๋อ ปกติเขาทำม้าเขาทำอะไรฮะเลี้ยงม้าเฉย
เขาเลี้ยงม้าด้วยความสุขอยากจะเลี้ยงแล้วก็ไว้ปาร์ตีมีเป็นพรรคพวกเขาที่เลี้ยงม้าเขาจะมาอะไรแบบนี้
ๆอา อ๋อคนรักม้าว่างั้นโอเค
คนรักม้าใช่ใช่ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่ก็บอกว่า
พี่ก็มาคุยว่าเพื่อนมากินแต่เรามีรายได้เขาเพิ่มดีกว่าไหม ก็คุยกับเขาเขาก็ไม่เข้าใจในบริบทเนาะ
อืม เออ
เราก็คุยว่ามันเป็นแบบนี้ต่างคนต่างอยู่โดยที่พี่ไม่เอาความเป็นส่วนตัวเขามาให้เขาเสีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆก็คือตรงนู้นเขาก็
เขาก็อยู่ของเขาอยู่ของเขาไปค่ะ
ทำไปเลี้ยงเข้าไป ตรงนี้เราก็มาเชื่อมโยงกัน
เราก็ทำของเราเชื่อมโยงกัน
มีร้านกาแฟที่นี่
ค่ะและขี่ม้า
มีขี่ม้า
ค่ะ
แล้วมีอะไรฮะ
สวนศิลป์สวนศิลปะ
ครับ
ค่ะสวนศิลปะนี่ขออยากนำเสนอเลยค่ะเป็นความภูมิใจของวิสาหกิจชุมชนเรามากเลยนะคะว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่นับถือกันมาตลอดแล้วก็ลงมาทำสวนศิลปะซึ่งเป็นสวนที่เป็นสไตล์เขาเองค่ะ
ครับ ฮะ ครับ อืม
แล้วมันมีเอกลักษณ์และพี่แทบจะพูดได้ว่าสวนศิลปะปกติที่ไปดูที่อื่นเป็นแกลเลอรี่ใหญ่ๆใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆคือเป็นสวนศิลปะในป่ายาง
ครับ ครับ อื้อฮือ
อยากจะบอกมีเสน่ห์มากๆค่ะ
ก็ดึงมาอีก
ดึงมาอีกค่ะเพราะ
กลายเป็น2-3ที่เลยนะ 3ที่แล้ว
3ที่แล้วค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะมีสวนผลไม้ที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยค่ะนี่ค่ะนี่คืออีกเสน่ห์ของชุมชนเรานะคะเพราะว่าคุณมาที่เนี่ยคุณจะได้ทานผลไม้เขาเรียกว่าผลไม้สวนผสม
นี่แหละฮะคุณผู้ชม
สวนผสม
คือปลูกหลายๆอย่างนะ
ปลูกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นบอกไม่ได้มาช่วงนี้คุณก็ได้ทานแบบนี้ <laughs>
<laughs> ผมเจอกับเจ้าของสวน คุณพี่ราตรี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งไหน
ค่ะ
คุณพี่ราตรีครับอันนี้มันลูกอะไรฮะ
ค่ะ น้อยหนาอเมซอนค่ะ
มันคือมันอยู่ในป่าอเมซอนหรือยังไงฮะทำไมมัน
ไม่อะค่ะอยู่ที่สวนพอเพียงที่กม 28นี่แหละค่ะบ้านเราเองค่ะ
อ๋อ ชื่อสวนพอเพียงกม 28แล้วคือลักษณะมันเป็นเหมือนน้อยหนานะแต่มันเป็นน้อยหนาอเมซอน
ค่ะ ค่ะ น้อยหนาอเมซอน
แล้วเนี่ยคือเวลา แต่นี่ยังทานไม่ได้ใช่ไหม
ยังทานไม่ได้ค่ะยังแก่อยู่ค่ะยัง
ยังทานไม่ได้
ต้องรอให้มัน
สุกก่อน
พอเราแกะมาเหมือนน้อยหนาไหม
ไอ อันนี้จะผ่าแล้วก็ตักทานได้เลยค่ะเนื้อจะเนียนกว่าน้อยหนาบ้าน
โอ
โอ้
เราค่ะ
เห็นไหม้คะบอกแล้วว่าวิสาหกิจชุมชนเราไม่ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
นี่ไงอันนี้เป็น
ค่ะ มันเบอรี่ค่ะมันเบอรี่มันเบอรี่
มันเบอรี่ อันนี้นี่คือมีเนี่ยฮะคุณผู้ชม
สไตล์เราต้องกินกับพริกเกลือ
สไตล์เราค่ะช่วงนี้ฝนจะเยอะ
เราสามารถจิ้มเข้าไปแล้วกินได้เลยนะ
ใช่ค่ะทานค่ะรสชาติ
ค่ะได้เลยค่ะปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ
เป็นไง
ค่ะ
จับมาสดๆฝนตกๆนี่แหละค่ะ
สดสด สดสดๆจากสวนค่ะ
คือมันอร่อยมากเลยพริกเกลือก็สุดยอดนะ
<laughs> ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีกล้วย
กล้วย
มีสวรส
เล็บมือนางค่ะ
ค่ะ
นี่คือชุมชนปกติ ทางสวนเราก็ปลูกขายอยู่แล้ว
ค่ะก็ปลูกขายมั่งแจกมั่งกินก็แจกค่ะ
ใจดีจริงๆนะฮะแต่คุณพี่ก็มา
ค่ะ
ร่วม
ช่วยกันแนะนำ
ว่าใช่ค่ะเออทำยังไงให้ชุมชนเรา
ใช่ ใช่ อยู่ได้อยู่แบบยั่งยืนด้วยค่ะอยู่แบบยั่งยืน
ให้อยู่ได้ค่ะอยู่แบบยั่งยืนค่ะ
เป็นไอ
ก็
เอื้อกันค่ะค่ะค่ะ
เดียที่ดีมาก การที่ เรามารวมกลุ่มกันอย่างนี้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมไหมฮะ
หน่วยงานเกษตรค่ะก็ที่เบื้องต้นเนี่ยหน่วยงานเกษตรค่ะจะเป็นคนที่แนะนำว่าให้เราจดวิสาหกิจชุมชนคือพี่อะคือทำสินค้า OTOP อยู่แล้วแล้วก็หน่วยงานเกษตรเขาก็มาบอกว่าเออถ้าทำเป็นวิสาหกิจชุมชนเราสามารถเพราะว่าเห็นสไตล์พี่เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็น่าจะทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มองว่าเออแล้วก็เผอิญว่ามีพี่มีน้องมีน้าที่อยู่ในนี้ด้วยกันที่เรารักกันสนิทกันแล้วก็ต่างคนต่างไลฟ์สไตล์เราก็เชื่อมโยงกันค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืม ครับ ครับ การที่เราจะเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเป็นได้เลยไหมหรือว่าเราต้องไปจดทะเบียนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะต้องไปจดทะเบียนก่อนแต่ก่อนจะจดทะเบียนเราต้องรวมกลุ่มให้เข้าใจในกลุ่มก่อนค่ะ
ปลูกไม่ได้ก่อน
อ๋อ
ต้องเข้าใจกันก่อนในบริบท
ไปจดทะเบียนกับทาง
ทางเกษตรค่ะเกษตรอำเภอ
เกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ
ใช่ค่ะใช่
ว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำเรื่องการเกษตรและเราเป็นท่องเที่ยว
เชิงท่องเที่ยวเชิงท่องเที่ยวเพื่อการเกษตรค่ะแต่ว่าทางเราเน้นเพราะเราเป็นรูทของเราว่าเรามีหลายหลากหลายเราก็เน้นท่องเที่ยวค่ะเน้นท่อง
ถ้าอย่างนี้สมมุติในอนาคตผมเนี่ย
อืม
มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะมาเข้าร่วมกับพี่ด้วยได้ไหม
ถ้าเป็นเราไม่ได้เราเน้นคนในชุมชนค่ะชุมใน
นี่คือเน้นเลย
เน้นคนใน
ค่ะ
ในชุมชนถ้า
ชุมชนเพราะเราอยาก
สมมติคนในชุมชนแถวนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะเข้าร่วมด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ต้องมาคุย concept กัน
ได้ค่ะได้แต่ว่าก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเข้าร่วมกับกลุ่มเราเนี่ยนะคะเราอยากจะบอกว่าอยากให้มีความแตกต่างไม่ให้มีความเหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ว่านี่สวนก็สวนสวนสวน
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
อาใช่ค่ะใช่
<laughs> มีร้านกาแฟ10
ค่ะ
ร้านนี่มันก็ไม่สนุกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะใช่
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมีความแตกต่าง
ใช่ค่ะจะ
ใช่
ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของความ
แตกต่าง หลากหลาย
หลากหลาย
ใช่ใช่
นะเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราพูดถึงตรงนี้เขาก็อยู่ของเขา
ค่ะ
กาแฟก็อยู่สวนก็อยู่สวนศิลป์ก็อยู่คนเลี้ยงม้าก็ยังเลี้ยงอยู่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ใช่
แต่เมื่อมารวมตัวกันแล้วสามารถสร้างเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง
รายได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันก็เป็นการร่วมกันโปรโมทด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะคือ concept คือจะบอกให้ทุกคนว่าต่างคนต่างอยู่เราไม่เปลี่ยนบริบทของใครกัน
ก็พี่เขาก็ทำไป
ใช่เขาก็ทำของเขาไปทำไปค่ะ
พี่เขา
ค่ะ
แต่เราเชื่อมโยงแล้วก็แบ่งปันรายได้กันค่ะเพื่อว่าจะให้อยู่กันด้วยกันว่าในชุมชนอย่างยั่งยืนที่มองตรงนั้นค่ะ
เออดี มันก็เป็นเรื่องที่ ครับ ถ้าแบบนี้ในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ย วิสาหกิจชุมชนเราไปเกี่ยวโยงกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวของจังหวัดอะไรไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้พี่เองก็เข้าร่วมประกวดของ Agoda อยู่ค่ะการท่องเที่ยวชุมชนแห่งประเทศไทยแต่ไปรวมเอาวิสาหกิจชุมชนเราเป็น1ใน12ชุมชนในสุราษฎร์ธานี
อ๋อ
ตอนนี้ประกวดเป็นติด1ใน5ของประเทศอยู่ค่ะ
โอ้โหตบมือเลยครับคุณผู้ชมครับ
ประกวดตรงนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมโยงเอาสินค้าเอาวัตถุดิบในชุมชนที่มีทำเป็น1
ครับ
Product ขึ้นมา
อืม
ว่าของชุมชนนี้พี่มีเด่นสมมติมันเบอรี่เอามันเบอรี่เรามีมันเบอรี่เราจะไปเชื่อมโยงกับชุมชนอื่นได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ไปคิดค้น
ครับ อ่า
Product มา1 Product แล้วก็ส่งประกวด
อ๋อ งั้นผมเอาไอ้อเมซอนนี่ไปดีกว่า
ค่ะ
เอาเลยค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ประกวดรับรองชนะแน่นะ
แล้วแต่มันต้องเป็นนวัตกรรมนะคะไม่ได้อยู่ๆว่าเอามา
เออ
mix กันมันต้องเป็นนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์เพราะต่อไปชีวิตของ
อืม
New Normal มันก็คือไลฟ์สไตล์ต่อไปคนอยากดูแลเรื่องสุขภาพมากขึ้นใส่ใจเรื่องอาหารการกินมากขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งสิ product ที่พี่ทำไปในนามสุขสุราษฎร์ในกลุ่มของสุขสุราษฎร์นะคะเราก็ประกวดอยู่ก็ติด1ใน5อย่างที่บอกตอนนี้กำลังประกวดเข้มข้นอยู่
ครับ ครับก่อนจะจากกันวันนี้ให้คุณพี่ฝากถึงนักท่องเที่ยวหน่อยครับว่าเชิญชวนให้เขามาที่นี่หน่อยฮะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่า วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวคนบ้านบางเดือนหลักสไตล์สบายของเรานะคะเป็นสไตล์ที่อยากให้คุณลองมาแวะชิมชมแชะได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นม้าอาชาเป็นที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารของที่นี่ของรัญญาฟาร์มมันจะเป็นอาหารสไตล์ homemade แล้วก็จะเป็นสวนศิลปะในป่ายางซึ่งค่อนข้างจะบอกว่าเป็นเสน่ห์มากๆนะคะและเป็นธรรมชาติและที่ขาดไม่ได้คือสวนพอเพียงศาสตร์ของพ่อ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยคือเป็นปลูกด้วยรักถักทอด้วยใจจริงๆค่ะ
โอ้โห
แล้วที่สุดท้ายที่เราขาดไม่ได้คือเราจะมีเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มน้ำพุมดวงนะคะเป็นพระอาจารย์ที่สายธรรมะนะคะอยากให้ทุกคนมาสักการะค่ะ
ครับ
ที่นี่ไม่ว่าคุณจะเป็นนักท่องเที่ยวที่จะผ่านไปเขื่อนไปอะไรที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องชิมต้องชมต้องแวะและแชะได้ค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับวันนี้ผมคงจะต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่หลายชั่วโมงแน่เลยนะฮะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อยู่ในสวนอยู่ในบรรยากาศที่ร่มรื่นอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปฮะว่าผมจะไปขี่ม้าหรือไหว้พระหรือจะไปชมสวนศิลป์หรือจะไปเล่นดนตรี ตามไปฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ได้ค่ะ
วันนี้ผมมีความสุขมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆครับ เย้
<chuckles>